สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับสิ่งที่ทุกคนรอคอยที่จะได้ทราบผลการจับฉลากการแบ่งกลุ่มเพื่อแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งล่าสุดทาง FIVB ก็ได้มีการถ่ายทอดสดการจับฉลากนะครับ และก็มีการจับฉลากกันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ทีมนักตบสาวไทยของเราได้อยู่กลุ่ม C นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโปแลนด์เจ้าภาพครับ แล้วก็มีโคลอมเบีย เกาหลีใต้ เยอรมัน อเมริกา สโลวีเนีย และอิตาลีครับ ซึ่งดูจากกลุ่มของสาวไทยแล้วก็ถือว่าหนักใช้ได้เลยนะครับ ต้องเจอทั้งอิตาลี อเมริกา งานหนักมากๆครับ และอีกทีมที่ทำให้สาวไทยของเราต้องทำงานหนักก็คือโปแลนด์ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เอาเป็นว่าต้องส่งกำลังใจให้สาวไทยของเราหนักๆ ซึ่งนอกจากการแข่งขันคัดโอลิมปิกที่จะถึงในเดือนกันยายนนี้ ก็ต้องส่งกำลังใจให้สาวไทยทำอันดับโลกให้ดีที่สุดนะครับ เก็บคะแนนอันดับโลกให้ได้มากที่สุด เพื่อโอกาสในการไปโอลิมปิกด้วยครับ สู้ๆนะครับสาวไทย แม้ว่าจะหนักเหลือเกิน แต่เชื่อว่าทุกคนสู้แน่นอนครับ ทั้งตัวนักกีฬาและแฟนวอลเลย์บอล